สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีนะครับฝัง keyword ไว้ในภาพนะครับ แบบง่ายๆเลย ไม่ต้องใช้โปรแกรมช่วยใด ๆ นะครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายกันว่าเราฝัง keyword ไว้ในภาพไปทำไมนะครับ ก็คือการฝัง keyword ไว้ในภาพนี้มันจะมีประโยชน์สำหรับช่างภาพที่ส่งภาพขายในเว็บนะครับพวก Microstock ต่างๆนะครับ เมื่อเราส่งภาพไปเนี่ยเราต้องพิมพ์ใส่ keyword แล้วก็ใส่ชื่อภาพเพื่อจะกดส่งให้เขาตรวจนะครับ ทีนี้บางคนเนี่ยก็ ไม่ได้ขายแค่เว็บเดียว ก็ใช้ภาพเดิมนี่แหละ ส่งขายเว็บอื่นด้วย ทีนี้ถ้าเราไม่ฝัง keyword ไปในภาพเนี่ยครับ เวลา เราไปส่งที่เว็บอื่นเนี่ย เราจะต้องพิมพ์ชื่อพิมพ์ keyword ใหม่ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ถ้าเราส่งหลายเว็บมันก็ ต้องพิมพ์หลายรอบนะครับ มันก็มีวิธีนะครับ ประหยัดเวลาตรงนี้ก็คือเราฝัง keyword ไว้ในภาพเลย เมื่อเราฝังแล้วเนี่ยเวลาเราไปอัปโหลดที่เว็บไหนเนี่ย keyword มันจะใส่ให้เองอัตโนมัตินะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีฝัง keyword นะครับ ขั้นแรกก็เปิดโฟลเดอร์ที่เรามีรูปที่จะฝัง keyword ขึ้นมานะครับ อย่างผมเป็นรูปนี้ ให้เราทำการกดปุ่ม บนคีย์บอร์ดนะครับ alternate shift P ปั๊บ เห็นไหมครับมันจะมีแถบข้างๆเด้งออกมาแบบนี้ นะครับเราก็คลิกที่รูปที่เราต้องการจะฝัง keyword ปั๊บ ทีนี้สังเกตนะครับมันจะมี detail ของภาพขึ้นมานะครับ ตรงนี้ครับสังเกตว่าเราจะสามารถพิมพ์ได้นะครับ บางช่องเราสามารถที่จะพิมพ์แก้ไขตรงนี้ได้ ตรงนี้นะครับที่เราจะฝัง keyword ลงไป อย่างสมมติผมจะฝัง keyword ให้ภาพนี้ นะครับอย่างผมพิมพ์ keyword เตรียมไว้นะครับ ผมก็ ปีมาครับ keyword ใส่ช่องนี้ครับ text นะครับ คลิกวางนะครับ กด save เรียบร้อยฮะ ต่อไปนะครับ เราฝังชื่อภาพไปด้วยเลยนะครับ อย่างชื่อภาพผมใช้ชื่อนี้ ก็พิมพ์ช่องนี้ครับ title นะครับ ทีนี้ผมก็แนะนำเพิ่มนะครับ ให้พิมพ์ ลงไปในช่อง subject ด้วยนะครับ กันเหนียวไว้นะครับทำไมต้องพิมพ์ 2 ที่นะครับ เพราะว่า บางเว็บเนี่ย เราจะต้องพิมพ์เขาเรียก description นะครับ หรือคำอธิบายภาพด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะส่งกดส่งไม่ได้ นะครับ หรืออย่างบางเว็บอย่างเช่นของ iStock Getty เนี่ย มันจะไม่อ่านค่าจาก title นะครับ มันจะอ่านค่าจากช่อง subject เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พิมพ์ช่องนี้เวลาเราส่งภาพไปเนี่ย ชื่อมันจะไม่มีเราต้องเสียเวลาพิมพ์ใหม่นะครับ แล้วก็ใส่กันเหนียวไป 2 ช่องนะครับ อ่ะพอเซฟเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปทดลองส่งรูปดูนะครับ นะฮะมาแล้วปุ๊บ อัปโหลดอ่ะโอเค ทีนี้ก็ลองดูฮะ แบบนี้นะครับ ปึ๊บ next ไป มาที่เพื่อน มาแล้วนะฮะก็คลิกดู ปึ๊บสังเกตนะครับเห็นไหมครับ keyword จะถูกใส่มาเรียบร้อยเลยเหมือนอย่างที่เรา พิมพ์ลงไปนะครับนี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ทีนี้เราก็แค่ มาเลือก category นะครับของภาพจากนั้นก็เลือกไปนะฮะ แค่นี้เองนะครับ เราก็สามารถกด submit เพื่อส่งได้เลย ทีนี้ไม่ว่าเราจะไปส่งภาพที่เว็บไหนเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์ใหม่แล้วนะฮะเราก็ พิมพ์กดได้เลยนะครับเลยสังเกตว่าอย่างภาพอื่นๆเนี่ยมันยังไม่มีครับเราก็สามารถมาใส่ได้ทุกภาพของเรานะครับมันจะช่วย ลดเวลาในการทำงานของเราได้มากขึ้นนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ง่ายๆเท่านี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ